จากการดำเนินโครงการด้านการตอบแทนคุณแผ่นดินอย่างต่อเนื่อง โดยมุ่งเน้นให้บุคลากรในเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้ตระหนักถึงประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นสำคัญ โครงการ ซี พี เอฟ ชวนคนไทยปลูกป่าชายเลน ณ ศูนย์เกษตรกรรมทหารเรือ ป้อมพระจุลจอมเกล้า เป็นพื้นที่ปลูกป่าชายเลนอีกพื้นที่หนึ่ง ที่บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัด มหาชน กิจการหนึ่งในเครือเจริญโภคภัณฑ์เล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรอันมีค่านี้ไว้ให้เป็นสมบัติสืบทอดสู่ลูกหลานไทยในอนาคต
เรามาร่วมกันปลูกป่าชายเลน ถ้าเราสามารถฟื้นฟูพื้นป่านี้เข้ามาสู่สภาพแวดล้อมเหมือนเดิมอุดมสมบูรณ์ได้เนี่ยมันจะเป็นแหล่งพันธุ์สัตว์หลากหลายนะฮะและจะทำให้การกัดเซาะกัดเซาะของธรรมชาติเนี่ยลดน้อยลง
ครั้งนี้ ซี พี เอฟ ได้ร่วมกับชุมชนและหน่วยงานจากภาครัฐ ลงแรงกาย แรงใจ ปฏิบัติภารกิจที่สำคัญนี้จนสำเร็จลุล่วงอย่างภาคภูมิใจ อีกทั้งยังมีกลุ่มอาสาสมัครผู้มีจิตสาธารณะใจอาสาสมัครจากองค์กรอื่นๆ เข้าร่วมการอนุรักษ์ทรัพยากรอันมีค่านี้กับชาว ซี พี เอฟ ด้วย
ก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการตอบแทนคุณแผ่นดิน แล้วก็ช่วยอนุรักษ์ป่าชายเลนที่กำลังถดถอยลงไปเรื่อยๆนะคะ
ดีใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งสองมือของผมที่ได้ช่วยสร้างโลกให้มันมีสีเขียวขึ้นมา
ทุกกิจการในเครือเจริญโภคภัณฑ์จะสรรสร้างโครงการที่ดีสู่ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนและองค์กรตามหลักปรัชญาสามประโยชน์สู่ความยั่งยืนสืบต่อไป